ในค่ำคืนนี้เขาอยากบอกอะไรกับคุณ Eight of Wands เขาอยากติดต่อสื่อสารกับคุณ เขาอยากคุยกับคุณมากๆเลย เขาอยากใช้เวลาอยู่ร่วมกับคุณ เขาอยากจะดูแลแล้วก็เอาใจใส่คุณ ปกป้องคุณ อยากจะหาอะไรอร่อยๆทานด้วยกัน Knight of Pentacles เขาได้เตรียมการแล้วล่ะ เขาได้วางแผนมาสักระยะหนึ่งแล้ว ว่าเขาอยากจะมาหาคุณ เขามีความรู้สึกว่า อยากที่จะมารับคุณ พาคุณไป ที่ไหนสักแห่งหนึ่ง ที่มีความเป็นส่วนตัว ในที่ที่คุณชอบ ในที่ที่คุณอยากจะไป The Sun เพราะเขามีความสุขมากๆ ที่ได้อยู่กับคุณ ใช่แล้วเขาจะดูแลคุณอย่างดีที่สุด หลังจากทานอาหารแล้ว เขาอยากจะกอดคุณ อยากจะจูบคุณ Eight of Pentacles เขาอยากบอกว่า เขาจะพยายามให้เวลากับคุณ มั่นคง และสม่ำเสมอกับคุณ ถ้าหากว่าที่ผ่านมา เขามีเวลาให้กับคุณไม่มากพอ เขาอยากจะขอโทษคุณ เขาอยากจะมอบสิ่งดีๆให้กับคุณ อย่างดอกไม้สักดอกหนึ่ง ในขณะที่คุณกำลังจิบกาแฟ เขาจะมาข้างหลังคุณแล้วก็อยากจะยื่นดอกไม้ให้กับคุณ Knight of Swords เขาตั้งใจจริงๆนะที่จะทำอย่างนั้น เขามีความฮึกเหิมในใจ ว่าเขาจะต้องทำให้ได้ จะทำดีกับคุณ เพราะที่ผ่านมา เขาอาจจะรู้สึกผิดกับคุณ เขาอาจจะใจร้อน เขาอาจจะเคยใช้คำพูดไม่ดีกับคุณ เคยลงโทษคุณต่างๆ แต่ตอนนี้เขารู้สึกเสียใจ ที่เขาเคยทำไม่ดีกับคุณ Four of Cups ใช่แล้ว เพราะคือคุณคือสิ่งเดียวที่เขาต้องการ ไม่มีใครที่จะสามารถแทนที่คุณได้ แม้จะมีคนอื่นๆ เข้ามาให้ความสนใจกับเขา แต่ไม่มีใคร ที่จะเหมือนคุณสักคนเดียว เขาเฝ้ารอแต่คุณ เขามีความรู้สึกว่า คุณมีเสน่ห์ดึงดูดกับเขามากมายเหลือเกิน Queen of Swords แต่เขารู้สึกว่าในช่วงหลังๆ คุณอาจจะดูเย็นชากับเขาบ้าง แล้วคุณก็อาจจะมีการใช้คำพูดที่ไม่ดีกับเขาเช่นกัน แต่เขาก็ให้อภัยคุณเพราะเขาเคยทำไม่ดีกับคุณก่อนต่างหาก King of Wands ตอนนี้เขารู้แล้วว่าสิ่งที่เขาต้องการและปรารถนาก็คือคุณ เขาอยากจะกอดคุณมากๆ เขาคอยสืบส่องคุณอยู่ตลอดเวลา เขาจะหวงคุณ และจะไม่ยอมให้คุณไปไหนจากเขาอีกต่อไป Five of Cups ใช่แล้ว เพราะการอยู่ห่างจากคุณ มันทำให้เขารู้สึกคิดถึง เขารู้สึกถึงความสูญเสีย เขาไม่อยากที่จะสูญเสียคุณไปอีกแล้ว เพราะคุณคือสิ่งที่ดีที่สุดในชีวิตของเขานั่นเอง Knight of Cups เขาตัดสินใจแล้ว ว่ายังไง เขาก็จะต้องมาหาคุณ เขารู้แล้วว่าเขาควรจะต้องทำอย่างไร นั่นก็คือ การที่จะเข้ามามอบความรักให้กับคุณ มอบสิ่งดีๆให้กับคุณ เขากำลังเดินทางมาหาคุณ